บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอการเคาะจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาททั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังและเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีที่มีการอนุมัตินะคะเคาะจ่ายเงินไร่ละ 1,200 บาทซึ่งหลายคนอยากรู้นะคะว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจะอนุมัติและการอนุมัติในครั้งนี้จะจ่ายเงินโอนตรงผ่านบัญชีธกส.จะต้องทำอย่างไรหลายคนรอคอยและก็รอคอยกันมานานมากแต่ล่าสุดค่ะมีความคืบหน้าแล้วซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะเงินชาวนาได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้วันไหนติดตามกันเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะมีข่าวดีจากทางธนาคารธกส.ช่วยเหลือเกษตรกรทุกๆกลุ่มเลยนะคะส่วนจะเป็นเรื่องอะไรบ้างวันนี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร2เรื่องเด่นประเด็นหลักสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศทุกกลุ่มเลยค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศก็หลายคนติดตามนะคะในเรื่องของการเดินหน้าเคาะจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวโดยเฉพาะเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังนี่แหละค่ะที่รอคอยกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็สิ้นสุดในการลงทะเบียนขึ้นทะเบียนเกษตรกรไปเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2568 แล้วก็จะมีการประชุมแล้วก็เลื่อนออกมาอย่างต่อเนื่องว่าจะเคาะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยการโอนตรงเข้าบัญชีให้แต่ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาหลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามว่าจะมีการประชุมนบข.ชุดใหญ่โดยจะมีคุณพิชัยชุณหวิชระรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีหนังสือด่วนที่สุดจากกรมการค้าภายในค่ะว่าแจ้งเลื่อนการประชุมออกไปแบบไม่มีกำหนดด้วยสาเหตุที่ท่านประธานในการประชุมนบข.ครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมติดภารกิจสำคัญเร่งด่วนนั่นเองค่ะจึงต้องเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดแต่ก็ในหนังสือก็แจ้งให้ทราบนะคะว่าถ้าหากมีความชัดเจนในเรื่องของวันเวลาจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยติดตามการประชุมนบข.เมื่อวานที่ผ่านมาผิดหวังไปตามๆกันนะคะหลายคนรอคอยเงินไร่ละ 1,000 บาทกลุ่มเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังที่ลงทะเบียนไว้เพราะฉะนั้นค่ะไทม์ไลน์ในการเดินหน้าจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตค่ะที่มีคุณอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็เป็นประธานในการประชุมนะคะในครั้งนั้นแล้วก็มีมติเห็นชอบไฟเขียวหรือว่าอนุมัตินั่นแหละค่ะคุณผู้ชมโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเงินช่วยเหลือชาวนานะคะยกเลิกไร่ละ 1,000 บาทปรับเปลี่ยนมาเป็นไร่ละ 1,200 บาทไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 12,000 บาทวงเงิน 45,000 กว่าล้านบาทซึ่งจะนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 4 สิงหาคมแต่ปรากฏว่าเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายคนนะคะผิดหวังไปตามๆกันว่าเมื่อไหร่จะเคาะจ่ายเงินสักที ส่วนด้านคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยก็แจ้งนะคะว่าในส่วนของการรับหนังสือจากกรมการค้าภายในในฐานะเลขานุการนบข.ที่มีการประชุมในวันที่ 4 เมื่อวานที่ผ่านมาเวลา 16:30 น.เป็นต้นไปก็ได้รับหนังสือด่วนที่สุดจากกรมการค้าภายในด้วยเช่นกันค่ะสำหรับการเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะคะในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งนี้ค่ะก็อยากจะเร่งแล้วก็อยากจะวอนให้ทางรัฐบาลนะคะเห็นความสำคัญพี่น้องเกษตรกรชาวนาและก็ให้ดำเนินการจัดการประชุมในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายคนอยากรู้ว่าสรุปแล้วรัฐบาลจะจ่ายหรือไม่จ่ายหรือจะจ่ายอยู่แต่ว่าดึงเวลาออกไปทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนา รอคอยความหวังอย่างต่อเนื่องอยากจะได้คำตอบตรงนี้ที่ชัดเจนนั่นเองค่ะล่าสุดกรมการค้าภายในแจ้งนะคะเป็นหนังสือด่วนที่สุดออกมาว่าเลื่อนการประชุมออกไปแต่จะมีการประชุมเร็วๆนี้อย่างแน่นอนอย่างไรพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ต้องรอคอยแล้วก็ติดตามประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนี่แหละค่ะนำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมจะได้เข้าใจแล้วก็เข้าใจตรงกันในเรื่องนี้ประเด็นนี้นะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องค่ะก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ธกส.แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเตรียมที่จะสางหนี้ยกหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้สูงวัยนะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะก็มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารนะคะว่าตอนนี้ค่ะกำลังเร่งที่จะตัดหนี้ให้กับเกษตรกรในกลุ่มผู้สูงวัยอายุ 70 ปีขึ้นไปพร้อมกับเปิดเผยว่าเป็นหนี้เรื้อรังชำระไม่ได้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 10,000 รายมูลหนี้รวมกว่า 5,000 ล้านบาทคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เปิดเผยนะคะว่ากรณีที่มีการจัดตั้งบริษัทนะคะบริหารสินทรัพย์ AMC ค่ะเพื่อแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนั้นนะคะเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลคิดไว้อยู่แล้วและก็เป็นในส่วนของทางธนาคารธกส.ซึ่งได้มีการสั่งการพิจารณาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรค่ะซึ่งตอนนี้นะคะมีการรายงานจากทางธนาคารธกส.เปิดเผยความคืบหน้านะคะว่าสำหรับลูกหนี้ธกส.ที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 70 ปีขึ้นไปมีอยู่ประมาณ 650,000 รายคิดเป็นยอดสินเชื่อคงเหลือประมาณ 160,000 ล้านบาทโดยพบว่ากลุ่มดังกล่าวนะคะที่มีปัญหานะคะในส่วนของการเป็นหนี้เสียเรื้อรังไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ได้ก็เข้าข่ายอยู่ที่ประมาณ 10,000 รายก็เตรียมที่จะดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้สำหรับธกส.นะคะอย่างเช่นอายุ 70 ปีขึ้นไปอาจจะต้องมีการตัดหนี้บางส่วนหรือให้แนวทางอื่นในการชำระหนี้หรือว่าขายหนี้ต่อซึ่งคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็กล่าวไว้ค่ะเอาละค่ะนี่คือเรื่องเด่นของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่นำมาฝากคุณผู้ชมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆสำหรับเกษตรกรอย่างต่อเนื่องคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ